สวยสภาพดีครับ
ฝากถึงความประทับใจเกี่ยวกับการบริการ
เป็นกันเองครับ อัธยาศัยดีครับ รถคือออกง่ายครับ <laughs> ไม่ยุ่งยาก
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาส่งรถ Mitsubishi Attrage คันนี้กันนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ลพบุรีนะคะ แล้วก็อยู่กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ลูกค้าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมจากกุ้งครับ อยู่ลพบุรีครับ
โอเคค่ะ คันนี้จากกุ้งได้ดูรถก่อนไหมคะ ก่อนที่จะมาจำมากับหนูอะค่ะ
อ๋อ ก็เปิดดูทางเว็บไซต์ครับ ก็เลยโทรไปถามน้องกิ๊ก
แล้วเป็นยังไงบ้างคะวันที่เห็นรถก็คือเห็นรถวันที่เซ็นไฟแนนซ์เลยใช่ไหมเอ่ย
อ๋อ ใช่ครับ เห็นแล้วสภาพรถสวยสภาพดีครับ
ตรงปกไหมที่เห็นในภาพกับเห็นของจริง
อ๋อเห็นตรงครับใช่ครับ
แล้วผ่านง่ายไหมคะจากกุ้งแบบกี่วันรู้ผลเอ่ย
อืม อ๋อ ผ่านง่ายครับ พอธนาคารเขาตรวจสอบแล้วก็คืออนุมัติผ่านเลยครับ
อันนี้จากกุ้งก็คือจริงๆจากกุ้งมาฟรีดาวน์นะคะ
ครับ
แต่ว่าจากกุ้งอยากให้ยอดผ่อนน้อยลงก็เลยเลือกที่จะดาวน์นะคะ
ครับ อ่า
แล้วก็อยากให้ฝากถึงความประทับใจเกี่ยวกับการบริการของเต็นท์หนูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ น้องก็อัธยาศัยดีครับถ้าเราสงสัยอะไรก็ถามน้องก็คือน้องเขาจะอธิบายให้เราเข้าใจเป็นกันเองครับ อัธยาศัยดีครับ รถก็คือออกง่ายครับ <laughs> ไม่ยุ่งยาก <laughs> ครับขอบคุณครับ
อันนี้คือจากกุ้งอยู่ลพบุรีทางร้านก็มีบริการส่งรถให้ฟรีนะคะ ยังไงก็ขอบคุณจากกุ้งมากๆนะคะที่เลือกมาออกรถกับเต็นท์หนูเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับครับ ครับผม ครับผม
วันนี้ก็ไปแล้วดีกว่า